นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ มาเบิ่งได้น้อง
เฮ้ย ยายหานี่ตาดีอีหลีเด้อ ยี่เพชร พูดอ่ะ
เฮ้ย ดอกไง โอ้ แบบสวยเลยจ้า หน่อยมาเบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดลังเลจ้า ไปเบิ่งนั่น มองหั่น เอาเมื่อวาน
บ่มี บ่มี
นี่เห็ดลังเลนี่แม่
บ่มี
โอ้ย ก็มองว่านี่ล่ะ เห็นบ่ เฮียเขามานั่นนี่นี่ที่ละ แม่นตัวเท่านั้น บ่แม่นบ่ พ้ออีกแล้วจ้า สองดอก โอ้ พ้ออีกแล้วจ้า แต่ดอกสวยๆ เลย เห็ดกอจ้า สวยๆ เลยพี่น้อง งาม น่าน้อยอีเหาไหมเอาเบิดแล้ววะ สองดอก
นี่
นั่น นั่น อุ้ย หมาอีหมวยสิเหยียบ หมวยหมาเธอสิเหยียบ นี่ละ นั่นนั่นนั่น เอา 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 เจ็บ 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 เด็กๆ
สวย
ข้างหลังเธอน่ะหมวย ข้างหลังเธอน่ะ
เออ
หมาเธอเกียบเหยียบ พูน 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 เฮ้ย ตะกี้เฮาก็กินอยู่แล้ว
โอ้ย
เอาเห็นอยู่บ่เห็ด
เห็น
พุ่น อุ้ย บักหลายดอกหนึ่งเธอ เบิ่งใหญ่ไปถ่ายกัน โอ้ สวยๆ มีแต่ดอกสวยๆ เลย พุ่นพุ่น เก็บเอาละ
โอ้ย ยุงกระดาษ
ได้เอี้ยกะว่า มาเป็นขาวๆ เหลืองๆ เนาะ เอี้ยว่า
เอี้ยมาแต่หม่องเดียวกันละหมวย
ฮะ เดี๋ยวอย่าพึ่งไรเธอกะหาเห็ดแนวอื่น เออ เออ เดี๋ยวอย่าไป โอ้ย เดี๋ยวอย่าไป ไปไปไปอ่ะไปอย่าไปแล้วนั่นน้อยเฮ็ดอันนั้นอยู่หันทางหลังนั่น เออเห็นอยู่หันนี่ ยังหยิบไปบอกใช่ละเธอ
ซูมท้องซูม
บาด
ก็บานเหมือนดอกบาน
เอาสิเมเอาสิเมเธอ
คอยเก็บอ่ะ
เออก็เธอเก็บตัวเนาะเธอเป็นผู้เห็นเย่เก็บ เก็บเอา หุ่น อยู่ลุมๆเธอลงไปเบิ่งคักละไป อันลุมๆผลทื่นที่เธอ
เฮ้ย
พูดลายยี่จอมโพนน่ะไปเอา
เออคอยเห็นอยู่ดอกของว่ามันห่างเอาอยู่บ่
ไปเอาเอาเธอสิบ่ไปแกงสิบ่
เอามันห่าง
อ๋อ
ไปย่างกายห่างมันคือห่างสิหลวง
ให้มึงหมวยเยว่าจะพาลงไปลุมๆอยู่ ลุมๆที่สุดคุณได้มันเคยเกิดไหม
พี่ตุ้มมาทายเอาเห็ดละโงกเหลือง
เอาเก็บเอา
ได้บ่ได้บ่บ่ได้กด
ไม่ได้กดอันนั้นนะกดมันตะลีอันนี้ที่ซื้อโอ้ย
บ่บ่
ถ้าสีได้ทั้งเพียกับซับเผาอยู่ได้หมวยเธอเฮ็ดเอียงนั่นน่ะหมวยมันออกน้ำมันเวลา พูดดิดอกเฮ็ด จ้าว่าถิ่มเสียมไปใส่เด้อหมวยเห็นน้อยเห็นเสียมใหญ่บ่ แม่มันบ่เห็น นี่หมวยโอ้ยเฮ็ดเพิงอันนี้ ไปเอารถขึ้นมาน้ำเอี่ยไปเย่พาไปหาเกมเฮ็ดเพิง จังน้อยไปเอารถขึ้นมาหาเย่ทางดอนเหมาเด้อ บ่แม่นไปเก็บทางดอนเหมาเด้อพาไปเบิ่งเฮ็ดอันนั้น เห็นเสียมใหญ่บ่ ถ้าอยากก็นำกล่องได้ถิ่มเสียมไปซื้อผู้บาท แต่กดท้ายเดี๋ยวซ้ำนี้ เอาไปตีหัว อันเดียวก็เป็นนี่สีเด้ไปตีหัวเอาไปเอา เห็นแล้วบ่น่ะ
เออเห็นแล้ว
พี่วัง น่ะ ตุ๊ปูติ๊ปีเลยหมวย
มันอย่างคือมาเกิดอยู่บนเกาะอันนี้เนาะ
นี่เพิ่ง ได้ดอกงามเลย เก็บ
มันก็จะว่าเก็บบ่อยู่ตรงก็จะ
เก็บเก็บเบียก็เก็บเบียตั้งให้เธอมาเก็บไปกินเด้อ
คือบ่คนคือบ่มาเก็บ
เธอกินเฮ็ดอันนี้บันเธอบ่กินเฮ็ดแบบผู้ยา
เออไปกินก็เก็บ
ย่านเธอบ่ได้เกียง มีแดงละมากมากเลย เย่ก็บ่มีเวลาได้เก็บค่าสุกก็หยาที่อยู่ ตาอันไปเก็บเห็นยามเพียงว่ามันเลียนเอา
ทั้งก็เก็บทั้งอันนี้
เธออย่าฟ้ามาเฮ็ดของเจ้าของ น้ำเหงาอยู่ข้าเบิ่งเบิ่งแล้วบ่นั่นดิน้อย เงามันเอาได้อยู่บ่นั่นไปเบิ่งนั่นน่ะ
เอา
เงาอยู่บ่
เอา
พี่หมวยหมวย หมวยมาเอา เข้ากินเห็ดแนวนี่มันกินแสบๆตัว ให้ยากินเห็ด <laughs> ดอกยัง
ย่าข่อยมาว่าเห็นเราแสบเลยอ่ะเด้อ
เห็นละ เอาไป
ให้ย่าเดี๋ยวตายเบียบ
ข้าเจ้าบ่ยานเบียร์แล้วข้าเจ้าเคยกิน
ก็ได้เคยกินนะ
แต่เฮาบ่เคยกิน
ไอ้ดุ้งเดี๋ยวก็ว่าเขาตาเดี๋ยวเสียให้
เอามายังไปสิไปเห็นหยังอยู่เราเจ้าของ ไม่ไปเห็นหยังดอก
ไปนั่งหาบ่พอเลย
ว้าย อยู่เราเจ้าของไปได้อีกน้ำหาบ่พอ มาพี่มาพี่มาพี่บ่ทันได้แล้วเด้ มาพี่ บ่ได้เมีย บ่ได้เมียดอกอีน้อย ห่วยมันบ่ทันได้เบิดเนาะ ผมน้ำมันนี่เบิ่งและบ่ นี่เด้หมวย สองดอก
ว่าเขาย่างคือบ่พอว่าอีตุ่ม
นั่น สามดอกคุณตัว ไอ้บุญอยู่ว่าอยู่อันว่าเก็บไปให้พ่อยี่เมียนเกียงเนี่ยว่าซั่นเย่ว่าเย่โอ้ยมันค่ายอ่ะ อันเดียวแบบว่าเฮาบ่ได้ว่าอันมันบ่มีแนวสิใส่เอานี่แหม โอ้ยแบบบ่ได้บ่เล่ง <laughs> ที่แต่คัก เห็นเบิ่งอีน้ำเหงาอยู่ข้างเขาบ่ทันได้เบิ่งเด้ กินตาเฮ็ดอีหลีได้น้อยเย่ก็ได้ เฮ้ย
ว่าแต่อยู่ตุ่มหาตรงที่เบิ่งถ้าบ่เบิ่งนี่มันบ่เห็น
เออมันอยู่น้ำเหงาอยู่ค่ะ อยู่น้ำมันก็มีเด้อยู่น้ำมัน ตัวสิได้เฮ็ดผึ่งเต็มตา มันม่วนแท้ได้หน่อยมันขาใหญ่เฮ็ดตุรุติลีอยู่เย่ละไม
อีตุ่มนี่เขาว่าเขาเห็นดอกมันก็ตา
เออแม่น มีอีกบ่น้ำมัน นั่น เอามี น่ะมันกินได้บ่
มันเถาเลยที่
เอาได้บ่
ได้อยู่ดอกมัน
เออหุ่นทาง หุ่นทางนั่นอ้อมไปเบิ่งยี่ว่ามันเมียนอยู่เด้ นั่น
อืมไปอยู่หาเถอะ เถาเลยบ่
เอาบ่
เสือมัน
ใช่น่ะ ดอกสวยๆเลย เบิ่งหน่อยๆมันเคยเกิดได้หมวยนี่ นี่ล่ะทุก24ชั่วโมงอยู่ ตอนนี้เฮากะ เก็บเฮ็ดได้พ่อเนี่ยแล้วค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยด้วยค่ะเพื่อจะเป็น มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมื้อนี้เฮาก็ได้เฮ็ดละโงกเฮ็ด เพิงหลายแน่ละค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ